สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ MP2 ครับ คิมหล่วง
อ้าว
สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ไม่เมานะวันนี้นะ
<laughs> ปกติครับวันนี้ปกติครับผม
วันนี้ปกติเนาะ ปกติครับ
ยังครับยัง ช่วงเย็นนู่นนะครับ
กลางวันไม่กินเนาะ
ครับผม
กลางวันไม่กินก็โอเค คุยได้อยู่นะไม่ว่าไม่กิน
ครับคุยได้ครับคุยได้
เดี๋ยวนี้ผมคิมผมยาวแล้วว่ะ
ทำไงดีอะ
ตัดผมไหมพาไปตัดผมหน่อยวันนี้
เอาร้านไหนดีครับ
เนี่ยร้านทุ่งนาเรานี่แหละเบอร์มีช่างตัดผมอยู่นั่นจะไปคุยดูดิเดี๋ยวไป
เหรอ โอเคโอเค
เดี๋ยวพาไปดูตัดผม
ครับผม ไป
ไปเนี่ยร้านตัดผมอยู่นี่ไง
ใช่เหรอเฮียนี่มันร้านโชว์
ร้านตัดผมอยู่เนี่ย
โอ้ยเฮีย
เนี่ยช่างตัดผมอยู่เนี่ย
เอาสวัสดีครับผม
เอ้า
อะไรมาตัดผมเหรอพี่
ครับ ตัดผมได้ไหมครับนี่
ครับผม
อ่า
เอาทรงอะไรทรงอะไร
ตัด
มีเอาเดี๋ยวนะคิดก่อนครับคิดก่อน
ทรงอะไรอ่ะ
เอา
ฮะ
ทรงอะไรดีฮะ
ฮะ
ทรงโจรมีไหมครับทรงโจร
โจรต้องตัดคอนะ
โอ้สวยเดียวพี่น้องครับ
โอ้ยทรงโจรไม่ต้องตัดหรอก
โอ้ย ทรงโจรไม่ต้องจัดหรอกครับ
ไอ้นี่ก็โจรอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม ครับทรงโจรนะครับทรงโจร
ช่างตัดผมเหรอครับ
ครับผม
ครับผม
มาช่างตัดผมก็ตัดผมมาใหม่อะช่างตัดผม
ครับ
โอ้ ดูแบบทรงนี้หน้าตัดหัวทิ้งกันเนาะ ช่างครับ เอาทรงหล่อๆให้ได้ไหมครับเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
พอดีพรุ่งนี้จะมีงานทุ่งนาเราเนี่ยเดี๋ยวสาวมาเต็มเลย
เดี๋ยว
เอา
อ้าวช่าง
ช่าง เอาเลยไหม
เอาเลยครับทรงโจรครับผม
ตัดได้แล้วป่ะเนี่ย
ที่ตรงที่ตัดก็ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มี
สวยจริงพี่น้องครับ
เอา
เอา
ใช้กรรไกรตัดหญ้าได้ไหม
สรุปว่าเป็นของโชว์ใช่ไหมเนี่ย
ของโชว์ครับของโชว์
โอ้
ว่าแล้วเฮียมันโอ้โหมันเถียงผมบอกร้านโชว์
ร้านโชว์เหรอ
ไม่ใช่ร้านตัดผม
คิม มีเหล้าอ่ะเซ็นเหล้าดิ
ได้เหรอ
มีเหล้า
ถึงแล้ว
เออ
ช่างครับมีเหล้าไหมครับ
ไหม
มีเหล้าบ่
มีเหล้าบ่
เอาเป็นกั๊กไหม
อ้าว
เป็นเป๊กก็ได้นะครับเป็นเป๊กโบกซาวโบกซาว
โบกซาวมีไหม
โบกซาวไหมครับโบกซาว
โอ้ย นี่คิมนู่นเหล้าอยู่นู่น เหล้าอยู่นู่นน่ะ
เหรอโอ้ครับโบกซาวเลยครับโบกซาวเลย
โอ้ย
โบกซาวครับพี่น้องครับ เนี่ยโอ้ยไรยี่ห้อครับ
โอ้ย หมักดองไว้นานแล้วเนี่ย ได้สักโบกก็ คงจะ
ผมคงจะจวดอยู่ครับ
จวดบ่
ลองไหมลอง
ส่งคือเขาครับพี่น้องครับ
เอ้ย มีเอาอะไรดีอ่ะของร้านเยอะว่ะ เอาอะไรสักอย่างไหมไหนๆก็มาแล้วคิมซื้ออะไรดี
เอานี้นะครับหมากฝรั่ง
ไหนเอาฝรั่ง
สมัยโบราณ
เกี่ยวไหม
เออว่ะหมากฝรั่งนกแก้วนะเนี่ยนกแก้วเนี่ย
ครับ โบราณนกแก้วครับผม
นกแก้ว
คิดนะครับคิดเพื่อนเคี้ยว
คิดใช่ไหม
ก็มาครับคิดเพื่อนเคี้ยวก็มาครับผม เกิดทันไหมครับ
คิดเหรอ
ครับผมเฮียเกิดทันไหมเฮียเกิดทันไหม
ทันผมทันอยู่
โอ้
โอ้ควรเยอะเลย
ผมทัน
ครับผม
อันนี้ผมทันแต่รุ่นคิดเยอะ
ครับ
คิด
คิด
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคิมหลวง
อันนี้คือ
ยาอะไรอ่ะ
ยากันยุง
ไม่ใช่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่ดิ
เหมือนคิมต้องอันนี้ว่ะยาอะไรวะ ยาปวดหายเนี่ย
ทำใจ
โอ้คิมต้องทำใจใช่ไหม
ทำใจ ทำใจครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับบ้านเฮาครับสมัยตะกี้นะครับเนาะ
นี่ครับ ยาทำใจนี่สำหรับคนอกหักวะเนี่ย
ครับ
ฮะ นี่ครับ
ช่างอกหักป่ะครับ
ยาทำใจอ่ะ
ไม่ อกหักเรา
ไม่ช่างอันนี้เป็นเจ้าของร้าน
นี่เจ้าของร้านนะโอ
ไอเราก็คิดเป็น้ช่างตัดผมโอ้
ตัวครับตัวครับ นี่เจ้าของร้านครับผม
เอาไหนๆมาแล้วซื้อของสักอย่างนึงคิมหลวงซื้ออะไรดีวะเอา
รูปหล่อ เฮียเอาอะไรครับเฮียเฮียเอาอะไรครับ ผมว่าโบกแล้วครับว่าโบกซาวครับโบกซาว
ผม
โบกซาวโบกซาวอ่ะ
โบกซาวบ่ นี่ก็จะโบกอย่างเดียวเลยครับ
จะโบกอย่างเดียว
โบกบวกไหม
ฮะ
บวกไหม
โบกไม่มีมีแต่ลบครับผม ติดลบครับพี่น้องครับติดลบ
ติดลบ
ติดลบเหรอครับ
ครับติดลบเบิกไม่ได้ครับผม
เอ้ย
มีแต่ติดลบ
เอาไหนๆก็มาละหาอะไรกวนพ่อค้าเล่นดีกว่าคิมหลวงลอง
เอาถ้วยทองครับถ้วยทองดีกว่า
อย่ามองเหรอ
อย่ามอง
อย่ามองตาถ้วยทอง
พอดีคัดจมูกอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
ผมจะเอาอย่าเอาอย่ามองตาลิงถือลูกท้อมีไหม
มันมีครับ มีอะไรบ้างครับ
เนี่ยครับ
มีเนี่ยบอก
อันสบู่ไหม
สบู่
สบู่พระฤาษีถือไม่อันปิ้งเขียดไหมไม่อยู่
มันมีบ่ลา
พระฤาษีไปปิ้งเขียดถือไปปิ้งเขียดใช่ไหม
มีบ่
มันมีบ่ล่ะ
มีบ่
โอ้ครับผม เอาผมน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มครับน้ำใจทุกวันช่วงนี้ครับมีอย่างไรนะครับเนาะ
มาเดี๋ยวอันนี้ เอากินใบเล่เลยวะ
อะไรคือไม่ได้
เนี่ย
อ๋อ
เอานี้พี่แดงเนี่ยแดงใบเล่มาเองนะครับ
น้ำมันลงไหม
ทำน้ำลมเนาะ นี่คือสมัย
นี่ไง สมัย มบีนี่เหมือนว่าแดงใบเล่บ่เฮ้ย
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอโอ้ไม่ทันแดงใบเล่ใช่ไหม
ผมก็ไม่ทันนะ
ผมก็ไม่ทันเหมือนกันแหละ
ผมทันรุ่นนี้นะเป๊ปซี่
แต่ทัน
ครับผม
ทันดูหนังอยู่ไหม
ไม่ทันไม่ใช่สายนักเลงครับพี่
โอ้โห
ไม่ไปทางนั้น
ครับเจ้าของร้านรูปหล่อครับผม
เจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านครับผม
เฮียครับขายดีไหม วันขายดีไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายเลยพี่
ไม่ได้ขายเลยเหรอ เขาเอาไปโชว์ใช่ไหม
เปิดมา 4-5 เดือนแล้วไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายเลยนะ
ไว้โชว์
แล้วมีลูกค้ามากวนตีนแบบนี้บ่อยไหมเนี่ย
นี่หรอ มีอยู่คนหนึ่งครับ
ใครมา
ไอ้คนที่อยู่รีสอร์ทอะ
โต้งขาล็อกใช่ไหม โอ้ยโต้งขาล็อกก็เป็น เขาเป็นคุมร้านนี้อยู่เนี่ยอย่างที่พี่แดงเบลเล่นั่งคุมอยู่ ร้านนี้ เอา อะไรกันดีวะ เราเอาได้ของยังเราจะมาซื้อของ
ถ้วยทองครับถ้วยทองครับสบู่ผมไม่มีหรอกเอาถ้วยทอง
ถ้วยทองเหรอ
เอาถ้วยทอง
เราถ้วยเงินไม่ได้เหรออันดับสอง
เฮ้ยถ้วยทองไปเลยอันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งมาแรงครับช่วงนี้ อันดับหนึ่งไปเลย
ไร้สาระของเราเนาะแม่ง
<laughs>
คลิปนี้ไร้สาระนะ
อึดเบียกครับไม่ต้องอึดเบียกครับ
คลิปนี้ไม่มีสาระเนาะ
ครับผม
ไม่มีสาระแบบแม่งดราม่าวะ
ไม่ดราม่าแล้วไม่ดราม่าครับจะดราม่าแล้วพี่น้องเด้อพ่อบอกว่าหัวมวนนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับมา
เขาเป็นคนมีสาระนะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่เจ้าของร้านก็มีเหมือนกัน
สาระอะไร
อะไรครับ
สาระเลว
แก้วก็ไม่ได้ครับ
นี่นะครับนี่เลยครับสาระนี่นะครับสาระเลว
ครับผม ไม่ครับสวยดีครับสวยดี
สวยหลี
สวยดีครับ
เอา
เอ้า
ไม่เอาพาชมหน่อยถือว่าพาชมแล้วกันของ
เอาให้เจ้าของร้านดีกว่าครับให้เจ้าของร้านดีกว่ารีวิวหน่อย
ถือพาชมมา
ครับผม
มีอะไรน่าสนใจไหมครับพี่ ผมอยาก นี่ก็แฟบเหรอครับ แฟบเปาเนาะโอ้โห
อันนี้
โปร
ไม่ทันนะเป็นกล่อง
ไม่ทันไหมแฟบทันไหมมาบิน
แบบไหน
แฟบเนี่ย เดี๋ยวนี่ไงสีแฟบผงซักฟอกอะไรแต่ไม่เรียกแฟบ
อันนี้ทัน
สมัย คือสมัยก่อนเรียกมีแฟบอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้เป็นบีท แต่สมัยนี้คือบีทพวกเราก็ยังเรียกแฟบอยู่เนาะเพราะว่าติดชื่อสมัยก่อนเนี่ย เอา
ไอ้โต๊ะนี่โต๊ะอะไรโต๊ะนั่งหรือเปล่า อย่างใหญ่เลย
อันนี้ครับ อันนี้โต๊ะนั่งครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้
อันนี้เขาเรียกอะไร
เอานี่เลยครับให้ ของ แล้วเราก็ได้
ไอ
ของ
อันนี้ช้างการช้างคุณอยู่ไหนครับ
ของให้คิมหลวงเนี่ย
ไม่เอาไปแขวนใน
ครับ อันนี้เราก็ได้การสนสะพายคิมหลวงแล้วครับ
ครับผม
เอาไหมพี่ รางวัล
แม่มันหนักมันหนักมันหนักครับ
มีครับไปไหนจะได้มีกระดิ่งติดตามตัว
หายตัวบ่อยครับช่วงนี้หายตัวบ่อย
สวยเลยครับ
แล้วนี่ครับใครทันรุ่นนี้มาครับผมพี่ได้ทันเปล่าโมโตโรล่านะครับผมโมโตโรล่านะครับครับผม
ทันอยู่นะผมทันอยู่รุ่นเนี้ย
รุ่นนี้ครับผม
รุ่น
ยังอยู่ครับอ่ะ
เขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นกระดูกหมู
ว่างๆครับมาเที่ยวไหนครับเนี่ยพวกหน้าที่ฟาร์มจอนนี่มือปราบนะครับผมฝากด้วยนะครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับผม
โอเคสรุปนะยืนสองคนสรุปหน่อยว่า วันนี้เราก็ไม่มีอะไรคลิปนี้เนาะ
ครับผม
ไร้สาระ
ก็คือว่า
ครับ
ไม่มีอะไรทำ
ก็
ก็
มันเป็นว่าไม่มีอย่างเงี้ยหรอกครับมีครับอย่างก็มีอยู่ครับคือว่า ช่วงเบรกช่วงพักครับก็เลยว่ามันเลยถ่ายทำมาให้
ถือเป็นการโปรโมทเนาะโปรโมทร้านหน่อย
เขาโปรโมทครับผมครับผม ก็
อันนี้ก็เป็นความจริงก็เป็นร้าน
อัน
ของพี่โจนี่เนาะ
ครับผมร้าน
ร้านวันวานพาณิชย์
ครับผมวันวานพาณิชย์นะครับของโชว์ครับผมสมัยโบราณนะครับ
ร้านโชห่วยครับเราเรียกครับ
ครับผมครับ เอาว่างๆก็แวะมาได้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเปิดทุกวันครับร้านกาแฟแลนด์มาร์กนะครับยังเปิด
มีใครต้อนรับบ้าง
ฮะ
มีคิมหลวงนะต้อนรับ
ครับผมมีคิมดวงก็มาวินนะครับ <laughs> พี่โอเล่นะครับผม
โต้งขาล็อก
โต้งคาล็อกโอ้ยโต้งคาล็อกยังไม่อยู่ครับช่วงนี้ไปคุมที่รีสอร์ทอยู่พี่ห้วยไฮอยู่นะครับเดี๋ยวคงจะได้กลับมาครับคงย้ายกลับมาแล้วนะครับไม่นานครับอีกไม่นานครับ
ไฮ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับ อ่ะมาวินมีอะไรฝากไหมครับ <laughs> ฝากครับ FC
ก็ฝาก FC ทุกท่าน
ครับผม
มาเที่ยวทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบด้วยนะครับ
โอ้
ร้านกาแฟอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของฝากครับ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามเพลงใหม่ด้วยนะครับคนพอกระเทินแล้วก็
อืม
หนังสั้นของพี่แกกำลังปล่อยออกไปแล้วครับ
ครับใช่
แต่เพลงปล่อยวันที่ 13วันเกิดแกครับ
ครับ ครับ ก็13ก็เชิญมาเที่ยวกันเนาะ
ครับ
ครับ โอเคอ่ะ
ครับผม
ทำปิดคลิปให้หน่อยคิม
อ่ะปิดกล้องครับผมก็ฝากไว้ได้นะครับเด้อ ฟาร์มเจ้านี่มือปราบครับว่างเว้นก็มานะครับเปิดทุกวันนะครับผม
ครับ
มาพบกันได้ครับผม องค์ปู่ย่ายังอยู่ครับผม <laughs> ยังอยู่ครับผมครับผม
ยังอยู่
อ่ะไม่มียังไรครับพี่น้องครับพี่ยัดยังอยู่ครับนะพี่ยัด15 โล
แม่อยู่ไหม
เคย
อยู่
FC เคยถามมาเยอะมากครับว่าพี่ยัดยังอยู่ไหมพี่ยัดยังอยู่นะครับผมอยู่ไหนล่ะเราไปไหน
เยอะอยู่เห็นไหม โอ้แก
ครับเลี้ยงลิงน้ำมือนะครับอยู่เดี๋ยวลิงเราเลี้ยงสายล่าน้ำมือนี่แหละครับเราเลี้ยงลิงอยู่ครับ
พอเห็ นเราถ่ายพวกแกก็แล่นหนีแล้ว
เดี๋ยวถ่ายแล้วแบบนี้ครับ
โอเค
ครับผมเอาฝากไปด้วยครับผม
โอเคที่นี่ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพวกเจ้าเฮ้ย กู้งานมาจีบสาวกันเหรอเนี่ย
ไลฟ์ทรงไลฟ์สดเหงาเหงา
มาวิน คิมหลวง อะไรเนี่ยสาวๆเต็มร้านเลย
ไม่ใช่
อู้งานมาจีบสาวเหรอฮะ
เมียเขาเว้ยบอกอยู่
อะไรนะหลงรักเมียเขาเหรอร้องเพลงนี่ร้องเพลงไง
ฮะ
หลงรักเมียเขา
ลงหักเมียเขา
ดูว่า
เอาคุยกับสาวๆหน่อย
ยังไงเนี่ย
อะไรพี่โอเล่
แฟนใครครับเนี่ย แฟนใครครับมา
ไม่มีโสด
หาผู้บ่าวแฟนใครครับเนี่ย ฮะ
โสดเว้ยอะไร
โสดเหรอ โสดเหรอโสดปวดจีบหรือเปล่า ฮะ
จีบได้
จีบได้
กล้าจีบเปล่า
นะ วินเอาไง มาวิน
ต้องการอะไรจากผมเนี่ย
มาวินมาวินเดี๋ยว มาวินไม่ชอบเหรอครับไม่ชอบพี่เอานะ ไม่ถ้าไม่เอาพี่เอานะ เอ้ยเดาเอาเลยละเป็นไงคิมหลวง
โอ้ยดิ
สรุปยังไงเนี่ยพวกเจ้า
เรื่อยๆ
จีบสาวกันป่ะเนี่ย
เอามานั่งพักเบรกครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
พักไม่ใช่ครับไม่ใช่
สรุปว่า ใครมาตามเนี่ยแม่เล้ามาตามแล้วเนี่ย
แม่เรา อ้าว
แม่เล้ามาตามแล้ว สองสาวนี่
ขอถ่ายคลิปเหรอ
สองสาวนี้
แม่เรา
แม่เล้าเหรอเนี่ย แม่เล้าเหรอครับ
บอกบาปแล้วนะ
แม่เล้าครับ แม่เล้าครับ
คุณนายต้องเรียกคุณนาย
วันนี้ผมจะออฟ
คุณนาย
ผมออฟเด็กได้ไหมครับวันนี้
เอาคนไหน
เอาคนไหนอะครับ คนให้น้องเลือกก่อนเอาคนไหน
ฮะ
ให้น้องเลือกก่อน พี่เลือกทีหลัง
ไอ้น้องเลือก
เอา โอเคไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้
ครับผม
บอลเล่นของฮากันเนาะ ไม่มีอะไรเนาะ สุบเป็นไงนะ หนูเป็นเพื่อนกัน
ก็เพื่อนกันครับเป็น
อืม
พี่สาวครับพี่สาวสองคนนะครับโอ้พี่สาวครับ
พี่สาวเหรอ พี่สาวอ๋อ
เอาเจ้ายักปีว่าพี่สาว
เออ
เอาอีหลีไม่ได้บอกถึง
เจ้ายักปีว่าพี่สาวเล่ายักปี
<laughs> น้องฟางหมดเจ้าเหรอ
ครับหา
35
อันนี้ครับ
อายุมาตั้ง
31
เจ้า35
35เนี่ย
นั่นเนตเท่าไหร่เอง
31เอง
31
เอ้าแม่นดอกเสือน้องเตี้ยเสือ
อ๋อ
ยังวันหนอกยังเขายังเอิญอายอยู่เลยเนาะ
โอ้
น้อง
น้องเนตรน้องออนน้องเนี่ย
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้นะโอ้เมื่อกี้เดินมาหันหน้าห้องน้ำน้องฟางแอบยิ้มให้กัน
ทำงานอื่นหน่อยเนาะ
เออ เอาโอเค
ครับผม
ไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้เราก็ฮาครับ
เอาให้ภาษาปิดกล้องหน่อยให้ภาษาปิดกล้อง
สนุกฮาครับ
โอ้ยอ
หน่อย
เอา
ย่า
สรุปว่าไงคลิปนี้
อะไรก็บอกว่าโสดก็จีบได้
โสดจีบได้เนาะ
โสดค่ะ
โสด
โสด
ทำงานอยู่ที่นี่มีแต่คนโสด
เออโสดเหงามากไลฟ์สดหาเพื่อนคุย
ทำงานอยู่แลนด์มาร์กเนาะ
เขาเอ่ยเนี้ยกับเฮอแม่ห่าง
เฟซบุ๊กอะไร
เนี่ย
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์บ่
มีแต่แม่หาง
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์เนาะ
ใช่
สรุปเฟซไหมเฟซบุ๊ก
อะไร
ปล่อยทิ้งเฟซได้ไหม เนตรภา
อะไรพี่โอเล่
โอเค ปิดคลิปให้หน่อยลาก่อนลาให้หน่อย คลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอเคบ๊ายบายใครอยากจีบสองคนนี้มานะงานวันเกิดพี่โทนี่พรุ่งนี้เนาะ13 จะเต้นหน้าฮาน
13
เมื่อคืน 12
รอดู รอ
รอดูหน้าฮาน
หน้าหารจะซ้ายหรือขวาหรือจะอยู่ไปทั่ว
โอเค โอเคครับ
ดูขายลูกชิ้นนะ
โอเคครับลาก่อนครับสวัสดีครับ